และในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนมาตะลุยแอดมินเอบิวกันต่อ ตอนนี้แอดมินจะเอา 67 มาให้เราอีกครั้งหนึ่งนะ มาแล้วสถานะ space นะครับทุกคน Cosmic Bloom สถานะอวกาศหรือเปล่า <laughs> มาเชโอมา โอ้โห มาเชโอติด เอ้ย ตัวอะไรอะ secret ใหม่ วัว secret <laughs> โอ้วัว secret มาทุกคน โอ้ย55,000เลยนะ นี่มันวัวอะไรกันอุ้ยตัวอย่างเบิ่มเลยอุ้ยแล้วนี่ก็เป็นตัวใหม่ครับทุกคน mythic นะน่ารักมาก น่าจะเจอได้บ่อยครับผมแบบ mythic นะ นี่เลยทุกคนเป็นวัวใหม่นะครับ ลาโทมาโทโร่นั่นก็คือวัว tomato วัวมะเขือเทศ นี่โอ้ยน่ารักนะทุกคนวัวมะเขือเทศนะครับผมติดสถานะแบบ galactic ด้วยใช่ไหมทุกคนอ๋อใช่ครับผม galactic นะไม่ค่อยได้ทำอะไรแล้วมาเชโยLet's get some in the chat before I spawn the 67 ทุกคนครับแอดมินกำลังจะ spawn 67 มาอีกหนึ่งครั้ง มาเราก็จะมีสะสมถึง 2 ตัวละ ถ้ามาอีกหนึ่งครั้งนะทุกคน เฮ้ยนี่ทุกคนตัวใหม่น่ารักปะระดับ mythic นะครับเอ้ยถือว่าน่ารักนะทุกคนผมชอบนะตัวนี้น่ารักมาก <laughs> เป็นหนึ่งใน brainrot ที่ชอบมากทุกคน brainrot ใหม่นะครับที่เพิ่งมาในอัปเดตนี้ ไหนทุกคน67มาอู้มาอีกหนึ่งครั้ง <laughs> มาสักทีทุกคน67อู้อย่างเท่ มาเตรียมพร้อมกับรับมือแต่ผมบอกเลยว่าเรารับมือสบายอยู่ละ นี่ทุกคน ปล่อยให้ทุกคนดูนะครับรับมือได้อยู่แล้วทุกคน600,000นะประมาณ600,000แต่รับมือได้อยู่แล้ว เราได้มาแล้วไหนนะ67ทุกคนได้มาอีกหนึ่งครั้งนะครับประมาณ17,000ต่อวินี่เป็นหนึ่งในตัวหายากนะอนาคตอาจจะเอาไว้ครับอะไรได้นะคนเก็บไว้ก่อนมาดูร้านค้าตอนนี้นะครับบอกเลยว่าสุดมากขายทุกพืชก็ว่าได้ครับทุกคนนี่เลย <laughs> โอ้ mushroom ขายครับเห็ดขาย tomato ขายนะครับ Mister Carrot ขายครับผมพืชกินเนื้อขายครับผมรถถังขายครับผม grape ขายครับโอ้โหขายทุกอย่างทุกคนบอกเลยว่าทุกอย่างแบบจริงๆนะดูด้านบนนะบอกเลยว่าสุดมากในครั้งนี้ ซื้อกันจนเงินไม่พอกันเลยทีเดียว8 million player นะครับขอบคุณมากๆสำหรับทุกคน ตอนนี้คนเล่นนะอัปเดต8ล้านทุกคนถือว่าเยอะมากโอ้โห8ล้านคนนะเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยฟอสเซิลมาอีกครั้งทุกคน เราลองปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งดูไหม ปลูก plant ก่อนนะครับ เรามี plant อะไรให้ปลูกบ้างทุกคนเรามี seed อะไรให้ปลูกบ้าง รดน้ำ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  เฮ้ยแอดมินจะแจกแอดมินจะ spawn dragon อย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่ได้ แอดมินจะ spawn dragon อย่างนั้นเหรอครับทุกคน ตอนนี้มีแอดมินเอบิวนะครับ มาดูกันว่าจะมี dragon ออกมาไหม dragon ที่เป็นบอส แบบจู่ๆก็เดินออกมา โอ้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยครับ ทุกคนจบ โอ้ เดี๋ยวนะ1 ล้าน HP เวบีใช้ฟอสใช้ฟอส ใช้แช่น้ำแข็ง ทุกคนอยู่ดีๆก็มีโอ้โห แป๊บนึงนะ โอ้โห แป๊บนึงนะ โอเค1 ล้าน SP ใครจะไปสู้ไหว <laughs> ทุกคนใครจะไปแช่แข็งไหว1 ล้าน SP บ้าไปแล้วทุกคน1 ล้าน SP 1 ล้าน SP บ้าใครจะได้1 ล้าน SP โอ้แช่แข็งรัวๆผมไม่มีพืชโหดด้วยนั่นเลนนี้ ไม่มีพืชโหดมาดูว่าจะได้ไหม ได้โปรด เรียบร้อย <laughs> โอ้ย dragon น่าจะ limited ทุกคน มองอะไรไม่เห็นเลยผมได้ dragon ยักษ์มาทุกคนแต่ไม่แน่ใจว่าได้ให้เงินเท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน <laughs> ไหนลองดูเลยสิทุกคน dragon ใหม่ ให้เงินอยู่ที่ 29,000 นะครับระดับ limited dragon ยักษ์นั่นเองโอ้โหเท่มาก ไหนทุกคนได้ดูก่อน นี่เลยครับสำหรับ dragon ใหม่ ตัวอย่างใหญ่อะทุกคน <laughs> ใหญ่จนแหลกแล้วตอนนี้ แบบไม่ไหวละ ฐานของเราไม่ไหวละ จบไปแล้วนะครับกับแอดมินเอบิวเดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็ไปเจอวิธีมาแล้วนะครับกับการแก้ FPS ต่ำนะครับทุกคนให้เรามากดที่ตั้งค่าตรงนี้เลยนะครับ ให้เรากดปิดคำนี้ไปนะครับ Performance Mode ให้ทุกคนกด off นะครับ ถ้าเกิดเรากด on ทุกคนเห็นไหม บอกเลยว่าโคตรกระตุกนะครับ ถ้าเกิดมือถือหรือว่าคอมแข็งแรงก็กด off ไปครับผม นี่กด off มาปุ๊บ ก็จะลื่นไหลแบบนี้เลย <laughs> บอกเลยว่าตอนนี้เราได้จาก Admin Abuse มาเยอะมาก ฐานของเราทำเงินที่ 1.2 หรือว่า 1,290,000 โดยประมาณครับทุกคนดู เราได้ตัวเยอะมากนะ เดี๋ยวลองเก็บเงินทั้งหมดหน่อยได้มาเท่าไหร่ ตูมมาที่ 115 billion <laughs> เฮ้ยเราได้อะไรมาดิ Dragon Rainbow มาจากไหนก่อนทุกคน โอเคไม่เป็นไร นะครับ ตัวแรกเลยทุกคนนี่เราได้เป็นบรีเบอรี่บีคอสโอ้โหชื่ออย่างยาวนะครับทำเงินอยู่ที่ประมาณ 25K ต่อวิหรือว่า 25,000 ต่อวิระดับ Secret นะครับ และสัปดาห์นี้ได้มาแล้วครับผม ตัว Limited 67 หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเราพลาดไปสัปดาห์นี้พี่คาร์ทโตะเอากลับมาแล้ว ให้เงินอยู่ที่ประมาณ 26,000 นะครับ และอีกอย่างครับผมได้มาถึง 2 ตัวนะ เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูก่อนไม่เลย <laughs> แต่ว่าตัวนี้ก็คือทำเงินอยู่ที่ประมาณ 17,000 นะครับ เดี๋ยวใส่แบบตรงนี้ละกัน เอ้ยใส่ตรงนี้ก่อนโชว์ก่อนครับผมคนดูนี่เลยนะ 267 จะได้ดูแบบว่าได้มาจริงๆนะครับ 267 นี่แหละ แล้วก็ถัดมานะครับก็คงเป็นตัวนี้ทุกคน เป็นตัว Pot Hotspot นะครับ แล้วก็ติดสถานะ Underground กับหัว บอกเลยว่าโคตรเท่ครับทุกคน ถัดมาเลปิเซนเลยตัวนี้ <laughs> น่าจะหายากสุดๆแล้วครับ เพราะว่ามาแค่1ตัวนะครับสำหรับ Dragon Cannelloni บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่โคตรบิ๊กเบิ้มนะครับ ใหญ่กว่าทุกๆตัวที่เป็นบอสออกมานะครับ ให้เงินถึงระดับ 29,000 ต่อวินั่นเองครับคนดู เป็นระดับ limited นะ ส่วนบอสที่เดินออกมาปกติจะเป็นระดับ limited เหมือนกันนะครับ เอ้ยเหมือนว่าจะเหมือนกันนะทุกคน <laughs> แต่ว่าตอนนี้แบบจู่ๆก็เดินออกมานะบอกเลยว่าอย่างเท่อย่างเฟี้ยว ทั้งหมดก็จะประมาณนี้เลยนะครับ จริงๆก็มีเยอะนะ เดี๋ยวให้ดูในกระเป๋าอีกก่อนนะครับ ก็จะเป็นแฝด3ทุกคนที่เอาไว้ rebirth นะครับ หาก่อนนะ ชื่อว่าอะไรเอ่ย ชื่อว่าซิโก้โอเค SE นี่ทุกคนนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวสลับเอาไว้ rebirth รอบล่าสุดนะครับ นี่เลยบอสบ้านนะครับโลซิโกลิโตสนะครับ <laughs> บอกเลยว่าตัวนี้ติดแม็กมาโอ้โห ถ้าเราเอาไป rebirth นี่น่าจะเสียดายน่าดู แต่เราได้มาประมาณ 3 ตัวไหม ใช่แล้วประมาณ 3 ตัวนะครับ แล้วก็จะเก็บตัวที่แบบติดแมกมาไว้นะ 2 ตัวนี้ก็จะเอาไป rebirth โอเคนะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้แหละทุกคน แล้วก็จำตัวอีกตัวหนึ่งได้ไหมครับ แป๊บหนึ่งนะ ขอหาแป๊บคนดู นี่ทุกคนจำตัวลาโทเมโทได้ไหมครับผมลาโทเมโทนะอยากให้ดูร่างปกตินี่นะครับผม ทุกคนเห็นลาโทมาโทไหม เหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนร่างนะครับ เอามาแทนที่เป็นลาเวก้านั่นเองครับทุกคน นั่นก็คือวัวดาวเสาร์นะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นวัวโทมาโทหรือว่าวัวมะเขือเทศนะครับผม เปลี่ยนมาเป็นวัวมะเขือเทศใช่แล้ว เมื่อก่อนจะเป็นวัวดาวเสาร์นะ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นวัวมะเขือเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าอย่างเท่นะครับ ตอนแรกเห็นออกมาก็นึกว่าตัวใหม่ จริงๆ พอไปอ่านดูนะครับ เขาบอกว่าเปลี่ยนจากวัวดาวเสาร์มาเป็นวัวตัวนี้นะ ใครที่เห็นก็ไม่ต้องงงนะครับ แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าวัวดาวเสาร์นั้นหายไปนะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนไปที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> แล้วก็คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวค่อยจะพาทุกคนไปดูสิ่งนี้นะ เราจะสามารถวาร์ปไปได้นะครับ โดยจ่าย 1 ล้าน แล้วก็จะพาไปดูว่าเราต้องทำอะไรยังไงบ้าง อย่าลืมกดติดตามพี่ Cartto Gaming ให้ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยว่าทุกคนได้ 67 หรือว่าได้ตัว Limited ในครั้งนี้ไหมครับ คลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย